เพื่อนยังไม่ขยับครับนันทวัฒน์เอาแล้วก็หลอกสวยครับลูกนี้ครับมาแล้วครับ อำเภอเมืองมาสามมาสี่คน อำเภอเมืองเข้าขวาโอ้ ยังติดวันชิงชัยซ้ำโอ้ยังติดบล็อก สะดองเซบ้าพันครับ พีเคมุสมาสามะ เพื่อนมาแชร์ครับเอาละครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับ ของ อำเภอเมืองแล้วก็นี่ครับ ธีรายุทธฝากไปที่แดนกลางครับ พงศภัคลองซ้าย เพราะสองคนตลอดการแข่งขันนะครับ แล้วไม่ล้ำลูกนี้ไปแล้วครับ ไปล้ำซ้าย เอาแล้วครับแทงไปลูกนี้หลุดแล้วครับแล้วก็ ไม่ได้ครับฝากกันใหม่เอา เสียบอลไหมยังได้อยู่ครับ
ว่าครึ่งหลังจะกลับมาได้ไหม ตอนนี้ตามอยู่หนึ่งลูกตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกแล้วการครองบอลสงขลาได้ลำเลียงขึ้นบอลมาอีกครั้งขึ้นมาตรงกลางจะแหวกสองแหวกสามแล้วมีโอกาสโอ้โห ลูกนี้กาดีใส่ก้อยเสาเกมกันมาเรื่อยๆเอาครับพาขึ้นมาจะเป็นหมายเลข20ถือว่าเป็นตัวจี๊ดจ๊าดแล้วครับ เบิกเลิกเด็ดกล้าจี๊ดจ๊าดจริงๆครับครับควายมาสวยแต่ผู้เล่นน่ะเนี่ยแต่ ยังไม่ได้ครับเอาครับเมื่อไม่ได้สงขลาก็แหวกมา3คนแล้วสุดท้ายมงตั้งอีกทีเมืองสงขลาเก็บบอลได้ยังไปไม่ได้แล้วลูกนี้เอาครับหมายเลข10เจ้า20ถือว่าเก่งทั้งคู่แล้วครับ เบียดไว้ดีครับเมืองสงขลาแทงมงกลับมาได้เอาครับแย่งกันอยู่ยังกลับมาได้ครับผู้เล่นของสง
ลูกนี้แล้วแทงลูกนี้โอ้ยมาแล้วครับ หักเข้าขวาจ่ออย่างนี้เอ้าโอ้โหโดนเสาเข้าครับ โอ้ โลกอย่างนี้ไม่เหลือครับทางด้าน พงศภัคครับพงศภัค นวลแก้วครับใส่สกอร์ที่2ให้ธนบุรีออกนำทางด้านเกษตรศาสตร์ไป2-0ครับ อ้าวจังอุ้ยแล้วล้มลงไปอุ้ยผู้ตัดสิน แล้วอุ้ยผู้ตัดสินให้เป็นตัวครับธนโชติ ให้ไปที่พงศภัคตวัดต่อเจษดาตอกโซนมาซ้าย เอาแล้วทุ่มมาแล้วลูกนี้ไปเหม่อหรือเปล่าเรียจีเข้าเคโทษยัดเลย ซับไปต่อให้ไปที่ตัวไกลครับที่หมายเลข20ครับ ต้องล้มตัวสไลด์ครับ ยังได้ต่อลอดขามาจี้เข้าเขตโทษลูกนี้ผู้สินไม่ว่าแล้วทำกันบุกแล้วจังหวะนี้โอ้โหไม่ล้ำแล้วครับ แล้ว
นี่2-1ค่ะสิงหนครนำอยู่2อำเภอเมือง1แตกไม้ภาพ พี่พิมพ์
โยกเข้ามาที่พงศพัฒน์พาบอลขึ้นมาครับจังหวะนี้ซ้ายก็มีเติม ขวาก็มีแล้วก็ยิงลูกนี้ไปติดเซฟเขี่ยบอลออกมาโดนจี้เข้ามาแล้วก็เรียบ ร้อย แม่เขี่ยบอลไม่ขาดครับทางด้านขนมจีนแม่นุ้ยครับ ไปเล่นหน้าประตูครับดูภาพช้าครับจังหวะพาบอลของด้านพงศพัฒน์ยิงไปติดเซฟแล้วก็ให้มาลูกนี้ก็ทางด้านพงศพัฒน์เข้าไปซ้ำอีกครั้งลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ ต่อครับกับ ทดเวลาการแข่งขัน2 นาทีในครึ่งเวลาหลังและหลุดมาทางด้านขวามูฮัมหมัดฟาวซียิงด้วยขวาแล้วก็ มาดูกันต่อครับพงศพัฒน์ยิงด้วยขวาลูกนี้แล้วก็เซฟได้ เป็ดชวลิตให้มาที่พงศพัฒน์เข้าขวาเรียบพัฒน์เปิดมานี่มาติดทางด้านเป็ดชวลิตมาที่ทางด้านพิมพ์พงศพัฒน์ไหลมาแล้วกดด้วยขวาลูกนี้แล้วก็ ผ่านแล้วครับมาติดทางด้านเจ้าพรีมพงศพัฒน์ยังไงครับ เปิดบอลยาวๆครับมาด้านผอ.ทัวร์มาที่ มีในโอ้แล้วมาดูจังหวะนี้ครับทางด้านแล้วก็เรียบร้อยครับพงศพัฒน์นวลแก้วครับ ขยับสกอร์ขึ้นนำให้กับทางด้านเดอะฟอร์เวิร์ดยูไนเต็ดขึ้นนำไปเป็น2-0ครับเดี๋ยวเรามาดูภาพช้าครับ จังหวะ ของทางด้านเป็ดชวลิตจิ้มมาให้กับด้านพงศพัฒน์แล้วก็แตะอ้อมแล้วก็ยิงด้วยขวาลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยครับ ขึ้นนำไปครั้งหนึ่งครับสงกรานต์สายได้บอลอยู่ให้มาที่พงศพัฒน์แล้วก็กดด้วยขวาลูกนี้แล้วก็เซฟสามอีกครั้งลูกนี้มาลูกนี้ไปติดเซฟ แล้วก็มาเข้าทางของทางด้านพงศพัฒน์แทงบอลยาวๆมาพักเจ้ายิว ทุ่มมาให้ ทางลูกนี้ยังไงครับผู้ตัดสินบอกว่าเล่นต่อไปแล้วก็พลิกมาได้แล้วก็ไปต่อครับจังหวะนี้อาบิบละอาลีแล้วก็จังหวะนี้เสียบอลก็มาเข้าทางของทางพงศพัฒน์ไหลมาร่วม เตะฟุตบอลเงินแสนรายการลายพังออโตมีเดียครั้งที่ 11 ณ สนามแห่งนี้ครับคิกออฟอารีนา เปิดยาวๆมาจังหวะนี้เกี่ยวบอลลงมาได้ครับทางด้านพงศพัฒน์ดึงบอลอยู่ไหลพิกุล เปิดบอลยาวๆขึ้นหน้ามาจังหวะนี้แล้วก็ทางด้าน พงศพัฒน์เอาบอลลงมาได้
ชื่อไหนนะคนเนี้ย อะอ๋อชื่อจริงอะ อ๋ออะไรวะ เฮ้ย go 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 วรายุทธจอวรายุทธ โอ้โหโดนไปก่อนแล้วเอาแล้วไงทีเอ็นกูยังไม่ทันเริ่มเลย1-0อย่าไปท้ออย่าไปห่อครับอย่าไปเหี่ยวไว้ตรงเดียวสำหรับกันนี้ครับออกมาดงไปทางขวาเจ้าพีพงศภัคเอาละครับพีพงศภัคครับออกไปจากนี้ยังไงครับผู้ก๊อฟธนโชติไม่ผ่านพิมพ์นี่นะเจ้าพิมพ์แล้วก็ฝาเรียบร้อยโอเค โต้ไม่ผ่านครับเจ้าพีมครับพงศพัฒน์ให้มาจากนี้แล้วฟาวเสียแล้ว เล่นต่อพีมพงศพัฒน์ใส่ขวาครับออกหลังไปเฮ้ยแล้วมีพื้นที่เอาแล้วก็ขวามีเติมสายมีแต่งจับมาเฮียแล้วยังอยู่
ครับทางด้านเดอะฟอร์เวิร์ดครับได้บอลอยู่ครับทางด้านขวาให้มาพงศพัฒน์ใส่ขวาแล้วก็เรียบ ร้อย โอ้โหวางเท้าได้สวยทีเดียวครับทางด้านเจ้าบีมพงศพัฒน์นวลแก้วครับ ยิงลูกนี้นี่เบียดเสาเข้าไปครับพดแม่หนีมือ ของทางด้านแจ็คธนชาครับดูครับ
บอกเอาแล้วไปเสียหน้าปากประตูดูเอาโหแต่ครึ่งนี้ก็เอาลบอีกทีโอ้โหผู้รักษาประตู โอ้โห 3-0 ที่ผู้รักษาประตู ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีแล้วบล็อกไม่ได้ด้วยครับผู้รักษาประตู
นี่ครับขยับและตัดกลับมาเอาเลยครับโยกขวามาแหวกมาได้โยกเข้าซ้ายตัดเข้าขวาชี้จ้าหู
ปั๊มมาแล้วตัดมาตัดแล้วโตมาจังหวะนี้ไปต่อแล้วจ้าแล้วก็เป็นบอลหลุดออกข้างไปครับแม่เดี๋ยวดูอาการบาดเจ็บ
ครับสำหรับทางด้านเดอะฟอร์เวิร์ดยูไนเต็ดครับ
เอาครับยกมามุมธงทางด้านขวาครับเก็บได้จังหวะแรกแล้วพาหมุนมาจังหวะนี้หลุดแล้ว cut back
1-1ดูครับว่าพวกเขาจะกลับมาคืนชีพได้หรือเรียบ
นี่ครับจับและเปลี่ยนแกนมาทางซ้าย มาที่พศพัฒน์ดูว่า1-1พศพัฒน์นี่ทำได้ดีครับตัวนี้ครับจับแล้วโอ้โหลากมาเองครับตัวนี้แหวกมา2แหวกมา3โอ้โหครับเปลี่ยนแกนมาที่พศพัฒน์ครับตัวนี้ขยโยกซ้ายแล้วสับลากเข้าซ้ายแล้วก็บิดเข้าขวา อามังอาแหวโอ้โหแลบเข้ามาครับ โดนบีบโดนบี้เอาเลยครับลูกนี้ตามแย่มาใส่ด้วยขวาในมาลูกนี้ครับเอาเลยครับเก็บบอลเอาไว้ได้ ถ่ายแยงมาครับลูกนี้ครับเอาเลยครับพลิกมาลูกนี้กระชากมาโอ้โหเลี้ยวดี ยิงด้วยขวามาครับ
เก็บได้ของท่านเดอะฟอร์เวิร์ดครับแล้วถ่ายขึ้นหน้ามาเลยขวามีตัวอ้อมเชื่อมอะไรครับแล้วยิงเองปลายมืออีกแล้ว